กราบสวัสดีครับผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้จะมารีวิวรหัสของผมด้วยนะครับ วันนี้จะมารีวิวรหัสของผมตัวผมเอง อย่างแรกเลยต้องดูที่โปรไฟล์ นี่โปรไฟล์ ก็ไม่ตึงหรอกแค่ดาว4อันนี้ เล่น4 ปี ผมไม่รู้เหมือนกันทำไมเล่น4 ปีผมเล่นตั้งแต่2020อีกทำไมได้ฉายา4 ปีอ่ะไม่ได้ฉายา5 ปี เอ้ายังไม่รู้เหมือนกันครับตอนผมแต่งงานกับ อันวานะครับตอนนี้ นี่คือปุ่มผมไม่มีอะไรมากครับไม่มีอะไรมากหรอกครับ นิดหน่อยไม่ได้ดึงไม่ได้เติมอะไรมากแค่ติด top คือติด top ไม่ต้องดูแบบนี้ อาวุธ ผมชอบเล่นลูกซองยาวกับอันนี้มากเลย ผมจะติด top 1,658 ลาว อันนี้ก็ผมชอบซองยาวกับลูกซองควาง เดี๋ยวมาดู ที่ clan กันเลย clan ก็เพิ่งสร้างนะครับเพิ่งสร้างเมื่อวาน นะครับ ตอนนี้ ผมเป็นหัว clan นะครับแป๊บนึงขอเอาของก่อน ผมเป็นหัว clan นะครับ เพิ่งสร้างเมื่อวานเอง clan นี้ผมออกจาก clan นี้ไปนะครับ นี่นะครับ ออกจาก clan นี้ไป นี่ ดัน FPS เขา ไม่ให้ผมเป็นอะไรนะ ที่ปรึกษา เขาเอาผมออกเป็นที่ปรึกษาผมก็เลยออกนะครับ นี่คือร้านค้า50 เพชร อะไรอะ อะไรวะไม่เข้าใจเหมือนกัน มา ตอนที่สองเลยต้องดูที่ ตัวละคร มีตัวละครนะครับมีครบนะครับ
Big things can come from small beginnings.
มีครบ ดูแบบนึงเอาใหญ่ก่อน
Time for us
นี่มีครบนะ
to reunite.
ตัวละครแบบนี้มีครบ ทำไม GM ถึงเปลี่ยนวะอันนี้เปลี่ยนคือ จริงๆคืออาดัมอันนี้คือเอวา ทำไม GM ถึงเปลี่ยนชื่ออันนี้เป็นไพมิสอันนี้คือ นูล่าดูนะคุณดูนะ ดูนะ ไหนวะ ทำไม GM ต้อง เอาตัวละครฟรีสองตัวนี้มาแจกด้วยผมไม่เข้าใจจริงๆผมไม่เข้าใจจริงๆ ผมไม่เข้าใจ ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์มาหน่อย นี่นะครับชุดคือเซ็ตชุดเซ็ตก็คือมีแค่3แล้วก็ชุด ก็หัวสีหมวกมี118รวมกับผู้หญิงด้วย ไม่ได้ตึงหรอกแบบนี้ ไม่เติมเยอะ ไม่ได้เติมไม่ต้องตึงไม่ได้ตึง รหัสนี้คือ ไม่ได้ตึงนะ นี่คือหน้ากากก็ไม่ได้เยอะ72เอง หน้ากาก เหมือนกับผู้หญิงด้วย นี่แล้วก็อันนี้คือ อะไรวะไม่รู้เหมือนกันมี33ชุดด้วย ชุด241แต่ผมมองเป็น300 ดูก็ไม่เยอะมากหรอก ไม่เยอะมากหรอก ทุกคนมีไหม ชุดในตำนานนี่ชุดแบบเนี้ย มันหาไม่ได้แล้วนะชุดแบบนี้ไม่รู้เหมือนกันมีคนบอก <laughs> นี่คือกางเกง152มีไม่เยอะหรอกมันไม่เยอะหรอกไม่เยอะ มีแต่ชุดกางเกงก็กากๆอันนี้คือรองเท้า มี117ไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะมาก ต่อไปคือคอลเลกชันนี่ไม่รู้เหมือนกันว่าใส่ทำไม แต่ตามะมันของแรงอ่ะ ผมก็เลยใส่ เอาใส่อันนี้ดีกว่า อันนี้ดีกว่าสวยดี กระเป๋ามี51ไม่มีอะไรมาก คือกองศพ กองสิ้นใจ GM เปลี่ยนชื่อแหละ ก็มี46มีสตามะมีอะไร เต็มไปหมด ผมอยากใส่อันนี้ดีกว่า อันนี้คือร่มชูชีพมี65ไม่เยอะไม่เยอะไม่ค่อยเยอะนะ ไม่ค่อยเยอะ อันนี้คือสเก็ตมี70อ๋อมี70นะครับไม่เยอะหรอก ท่าทางนะครับก็ มี27ท่าทาง rank master อันนี้คือท่าทางฟรีนะเอาออกมานี่คือท่าทางฟรี ผมเพิ่งได้ ท่าทางเปิดตัวก็ไม่มี อันนี้คือ skin skill อย่างนี้ ไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะอันนี้แจกฟรีนะนี่แจกฟรี อันนี้ก็แจกฟรี ไม่เยอะหรอกถ้าปัญญองตรงปัญญาอัน182นะครับวันนี้ ไม่มีหรอกไม่อะไรเยอะหรอกไม่ต้องดูหรอกอันนี้ มันไม่สำคัญอะไรมาก ต่อไปคือตรานะครับดู ผมเล่นตั้งแต่2020คุณดู ทุกคนดู ทุกคนดูนะครับดูให้เต็มตาทำไมผมยังไม่ได้ฉายา5 ปีผมเล่นมา5 ปี แล้วมีอันนี้ด้วย คือรูปโปรไฟล์ ก็อันนั้นแบบอันนั้นโอเค นี่คือผานะอันนี้มีความแรงสูงกับอันนี้แต่ผมไม่ได้ดู ไม่ต้องดูหรอกมันไม่ติงมากหรอก นี่คือในตำนานเนี่ยนี่ตำนาน เนี่ย ของแร ไม่ใช่ของแรของในตำนานใครมีถือว่าคนนั้นเป็นคน เล่นมานาน ก็ไม่มีอะไรมากหรอก นี่มีสองผมสุ่ม ได้สอง นี่คือที่เหลือเลยนะครับ ที่เราย่อผมอยากเก็บเฉยๆอันนี้สวยนะ พ่อมดเนี่ย มาอย่างที่สองเลย สองไปดูที่ อาวุธนะครับผม อาวุธ นี่คือ M4 นะครับ ไม่มีอะไรเยอะหรอก skin แค่10อันนี้คือAK อันนี้นะครับ AK ลาย ว่าลายมังกรนะครับ AK ลายมังกร ลายนะลายไม่ใช่ AK มังกรนี่คือลายมังกร มีสีนะครับ skin ทั้งหมด อันนี้คือ M14 ไม่เยอะหรอกค่ะถ้าไม่รวมของเช่าอ่ะเป็นสี่ อันนี้คือสกา มีสี่อันไม่รวมคือสาม อันนี้คือกอซ่า กอซ่ามีสอง skin นะครับ skin นี้กับ skin นี้ อันนี้ไม่รวมนะครับอันที่ เช่าก็ไม่รวมมีแค่สี่นะครับ กอซ่า ฟาร์มัสที่ใช่กอซ่านี่ XM8 มีแค่สาม skin นี่คือ MNAN94 มีแค่สาม หนึ่ง skin สาม skin หก skin สาม skin หนึ่ง skin ขี้เกียจแล้วนะ ขี้เกียจแล้วให้ดูแบบนี้พอ ให้ดูแบบนี้พอขี้เกียจแล้ว ให้ดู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 แบบนี้พอ ขี้เกียจขี้เกียจ ให้ดู ให้ดูแบบนี้ก็พอ ขี้เกียจ นี่ไอ้บัวมีน้อยก็เลย ดีพอ มี24โอ้27โอ้โหเยอะจัด มีอะไรบ้างนะที่ไม่รีวิวก็อันนี้นี่เอง คือ rank นะครับ ตอนนี้ rank อยู่ที่ rank 4 4 31ดาว นี่31ดาว นี่คือ rank ใหญ่ มี ผม4ดาวนะครับ เก็บไป ต่อไปคือเลเวลนะครับเพิ่งเข้า66นะครับตอนนี้66และเลเวล ผมยังไม่รีวิวอะไรอีกนะ